เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า WeShouldTalk ซึ่งมันเป็นเกมที่เกี่ยวกับเหมือนยังไงอะการพูดคุยสนทนากันในบาร์อะไรประมาณนั้น โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาไปเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะ โอเค เอาว่าไงอะนะ ดูสับสนจังเลยอ่ะ ให้ช่วยอะไรไหม มันจะเป็นเหมือนอะไรเราเราต้องเลือกตอบนะ เอออย่างนั้นก็คือเหมือนเอาของเดิมใช่ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมเออไม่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 เป็นอะไร ก็พร้อมจะสั่งอะไรแล้ว อันนี้ก็ ไอเดี๋ยวนะ สีชมพูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหน่อยเอาเครื่องดื่มมาเลย อันนี้แล้วกันอ่ะอันนี้เขาตอบไปเนี่ยอ๋อ โอเค เขาจะสั่งแล้ว อะไรนะ อันนี้อยากดื่มอะไร Poison ก็เหมือนยาพิษ เอ่อเจ Jäger Bomb dark beer Scotch วอดก้าโอ้ย เราวัยรุ่นรัสเซีย เราวอดก้าดีกว่า เอ่อวอดก้ากับมันมีเอ่อ and lemon extra sugar from a tap and juice and tonic and beer straight up เอ่อ on the rock เอาเลมอนแล้วกันเลมอนน่าจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆตัดกับวอดก้าได้มั้ง ไม่ไม่รู้ In a mug ในถ้วย Honey and ginger in the correct glass with a kiss in a highball โอ้โห มันเยอะจังเลยเนี่ย เอาเป็นอะไรดีอะเอาใส่น้ำผึ้งมะนาวหน่อย วอดก้าอันนะ <laughs> มีคือน้ำผึ้งมะนาวแต่มีวอดก้าคืออะไรเนี่ย อันอื่นอะเป็นไงบ้างเนี่ย อ๋อ ก็เป็นพวกแอลกอฮอล์หมดเลยใช่ไหม เอาวอดก้าแล้วกัน ประมาณนี้นะ ส่งไปเลยเว้ย วอดก้า เลมอน น้ำผึ้ง ขิง ไม่ปกติใช่ไหมได้เลย นายได้เป็นลูกค้าคนโปรดเลยนะ แต่ทำไมต้องสั่งอะไรที่เป็นแบบปกติด้วยล่ะ แบบเป็นเป็น basic อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ I think it's good เลยคิดว่ามันดีอ่ะ อันไหนอันสุดท้าย เอ่อ คลาสสิกแล้วกัน เอ่อ I love my classic แล้วกัน โอเค ฉันคิดว่ามันดีนะ ฉันชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกอะโอ้รู้อะไรไหม นายพูดถูกอะมันเป็นแบบคลาสสิกมันก็มีเหตุผล เดี๋ยวนะ Special Ed Teacher Samantha เขาอยู่ไหน อ๋อ อันนี้คือเหมือนพูดถึงแฟนแล้วใช่ป่ะคือ คือเรามีแฟนแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ่อ โอ้มีการใช้คำแบบ เหมือนแบบเหมือนฝึกภาษาอังกฤษไปตัวแล้วเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษแบบใช้คำพูดอะไรยังไงดี เอ่อ she แล้วกัน she is ยังไงเนี่ย เอ่อ hesitant to join me ก็คือลังเลที่จะมาด้วย เหนื่อยเกินไป ทำงานอยู่ เอาเป็น เดี๋ยวนะนี่มันตอนกลางคืนใช่ไหมเอายังไงดีเนี่ย เอ่อ เอา too tired แล้วกันเหนื่อยเกินไป เขาเหนื่อยเกินไปอ่ะ อ๋อโอเค โอเค อาชีพแบบนั้นจะว่าเขาเองก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอะนะอะไรเงี้ย พูดถึงแซมกัน แซม job is ใช่มันยากแล้ว rough ยาก ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้น แต่พูดถึงความเครียดแล้วอะตอนนี้ฉันต้องไปทำงานก่อนนะ ต้องคุยกับคนอื่นก่อนอะ มีที่นิดหน่อย มีอาจจะมีคนคุ้นเคยที่เรารู้จักไปหาเขาดูสิ มีผู้ชายที่ มองหานายนะ อ๋อ เพื่อนเพื่อนเราใช่ปะ เอ่อ my friend over there ใช่ไหม นั่นนั่นนั่นเพื่อนเราแหละ เอ่อ เอ่อ talk to ด้วยกัน talk to my my friend over there เราจะไปคุยกับเพื่อนตรงนั้นน่ะนะ หวังว่าจะมีการพูดถึงฉันอะไรบ้างกันนะ ขอให้โชคดี อะไรอะ ว่าไงที่รัก เพิ่งทำอาหารเสร็จ ทำก๋วยเตี๋ยวให้อะไร ให้ด้วย เอ่อ จะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ อ้าวเดี๋ยวนะ อ้าวเราไม่ได้บอกเมียมาเหรอ เอ้า เราไม่ได้คุยตั้งแต่แรกเลยเนี่ย อะไรวะ เอ่อ ขอโทษที ฉัน เอ่อ am at the bar แล้วกัน tonight อ่ะ เท่าที่ฉันอยู่ที่บาร์คืนนี้อ่ะ โอเค ก็อย่ามีความสนุกสนานอะไรมากเกินไปแล้วกัน นายมีแฟนสาวแซ่บๆอยู่บ้านแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะกินก๋วยเตี๋ยวแทนนายด้วยนะอะไรเงี้ย ต้อง sorry sorry อ่ะ เอ่อ you can slurp nude เนี่ย later แล้วกัน มันดูแบบเบาๆดี ไม่อยากใช้คำพูดที่มันแรงเกินไปมั้ง หรือแบบดูแย่ไปหน่อย โอเค เจอกันนะคืนนี้ แต่ก่อนจะถึงช่วงนั้นเหรอ ตอนนี้ก็ช่วยคุยต่อหน่อยใช่ไหม ที่บาร์เป็นไงบ้าง เพิ่งสั่งว่า just order เอ่อ สเต็ปใช่ไหมสรุปเขาชื่อเอ่อเขาชื่อสเต็ปใช่ไหมโอเค just order step เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ เอ่อ ask about you นะไม่ใช่ไม่ใช่ order เอาเป็น ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ ทำไมมาดูแปลกๆจัง just order step ทำไมมาดูไม่ใช่เลยวะ อันแรกอะอ่ะ คืออันถ้าเป็นอันแรกนะ ก็คือเพิ่ง คือถ้าเกิดจะแปลประโยครวมๆก็คือแบบ จะ จะสั่ง เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่จะสั่งดิ เพิ่งสั่งเครื่องดื่มมาจากสเต็ปที่เป็นบาร์เทนเดอร์อะ แต่ว่าไอ้ช่วงสุดท้ายมันแบบ มีถามเรื่องเธอด้วย ส่งความยินดี ส่งแบบสวัสดีอะไรเงี้ยด้วย จำได้อะไรเงี้ย แปลกๆแฮะ ส่งไปเถอะ อ๋อ มันมีจุด full stop นี่หว่า เพิ่งสั่งเองอะ เซฟเองก็ถามถึงเธอด้วย เฮ้ยดีนะนี่ รู้สึกดีเหมือนกันที่รู้จักคุ้นเคยเขา เขาเองก็มีแรงกดดันจากเรื่องของ เอ่อ กิจการครอบครัวด้วยที่ครอบครัวไม่ช่วยเหลืออะไรเลย เอ่อ แล้วก็สำหรับฉันนะถ้าเกิดไม่นับเรื่อง brother ที่พี่ชายกับน้องชายอันนี้ไม่แน่ใจ นายก็เป็น คนเดียวในครอบครัวของฉันเลยนะอะไรเงี้ย เอ่อ นี่ไง you are really important to me too เนี่ยเหมือนกัน โอเค ส่งมาเลย เรารักแฟนไง เรารักแฟนมาก อ่า รู้รู้สึกสบายใจจังเลยที่อยู่กับเธอ เธอเป็นคนคอย support ฉันตลอดเลยเนี่ย อืม เอ่อ I hear about your family ก็ได้มั้ง ก็อยากถามได้ด้วยว่า your family แล้วกันได้ไหม ฉันก็อยากได้ยินเรื่องของครอบครัวเธออะไรอีกนะ ก็ประมาณว่าอยู่ที่ Midwest นะ เบตตี้กับเอ็ดไม่ค่อยเอ่อ support เท่าไหร่เลย เอ่อ เดี๋ยวนะยังไงเนี่ย เอ่อ Dick having a god daughter เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เบตตี้กับเอ็ด อันนี้เราพูดถึงอะไรวะเนี่ย อันล่างมันเหมือนประมาณว่าไง เหมือนไม่ได้พอใจไงบางที่มีลูกสาวที่จะ แต่งตัวมันยังไงอะ goth อะ เออ ที่ชอบผู้หญิงงี้ปะ เออเด อะนะ ที่ you like a crab the crab นะ เออ ไม่รู้ deserve better นี่ไง ถ้าเกิดมาใช้คำนี้มันจะดูแรงไปปะวะ ดูแรงจัง อันนี้พูดถึงญาติป่ะเบตเบตตี้กับเอสนั่นคือญาติใช่ไหม เอ่อ เอ่อ ไอ้ did a number on you นี่อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะยังไม่ค่อยอยากเอาอะไร เอายังไงดีเนี่ย ไม่รู้จะตอบไปเลยนะ เอ่อ อันนี้กันส่งไปเลยไม่รู้แหละไม่รู้ไม่รู้ อย่าอย่าว่านะ ใช่ อ๋อโอเค โอ้ยรอดไปรอดไป การที่นายก็คอยช่วยฉันเนี่ยมันดีมากเลยเนี่ย มันสำคัญกับฉันมาก อะไรประมาณนั้น พรุ่งนี้จะมาที่ยิมได้ไหมกับฉันพรุ่งนี้ ได้นะ อ่า เอายังไงดี I haven't been gym in a while, not big fan เอาเอาดูโรแมนติกแล้วกัน <laughs> ดูโรแมนติก <laughs> มันมันจะดูใช่ไหมเนี่ย ใช่ ใช่เราจะทำมันนะ ฉันอยากออกกำลังกายด้วยกันอะไรเงี้ยไปยิมอะไรเงี้ย Be right back ก็ไป บี อาร์ บี เดี๋ยวมาอะไรเงี้ย เฮ้ย เพื่อนเราปะเนี่ย ดูซิว่าใครกลับมาแล้วเนี่ย อ่ะชื่อชื่อชื่อดันเต้เหรอ What are you doing here? ห่างกับกับกับเมืองเหรอเนี่ย เอ่อ How long have you been ไม่ทัก อันนี้แล้วกัน โอเค ดู safe safe ดี เฮ้ย กลับมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ฉันออกจากอาชีพไอทีเมื่อเดือนก่อน แล้วก็กลับบ้านมา มันมีเรื่องนิดหน่อย เอ่อ Sit in the Canadian Prime Minister Kitchen Cabinet อะไรวะเนี่ย จัดโต๊ะเหรอ เอ่อ The show you do อ่า artsy fussy มันดูอ่าอะไรวะ มันดูศิลปะเหรออะไรเงี้ยเนี่ย มันดูแปลกๆนะ weird ไหมมันดู weird แปลกๆหน่อย That sound weird นะ <laughs> That sound weird มันดูแปลกๆอะ ดูแปลกๆนะนั่นน่ะ อ่านะ So when I was thinking uh, serial murder เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เขาเล่นหนังหรือเล่นซีรีส์หรืออะไรวะ เอ่อ bet your family ไหมยังไงดี coworker friend family อ่า bet your family เอ่อ didn't see that coming ไม่รู้ว่าจะแบบเกิดขึ้นจริงๆประมาณนั้นไหม อ่ะ ดีไหม ใช่เพราะว่าเขา support ฉันมาก เดี๋ยวนะจะได้ you were ฮะ เคยเคยเคยเดทกันเหรอ อันนี้คือเอ้าแฟนเก่าเหรอ ยังไงกันแน่วะ I'm เอ่อ ยังไงดี อ๋อ อันนั้นก็คือเหมือนเขาบอกว่า ก็เหมือนตอนนั้นที่เราเคยเดทกันจะว่า we were dating ตอนนี้แฟนนายก็โชคดีที่มีนายอย่างเงี้ยนะ ใช่ เอ่อ something special อ่า ฉันก็แปลกใจเหมือนกันที่นายเดทกับผู้หญิงอ่ะ ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ออกมาดี ดีใจเหมือนกันที่เจอนายอ่ะ ไม่ได้คุยกันนานเลย อะไรกันที่รัก เอายังไงอ่ะ ฉันเบื่อทำอะไรอยู่อ่ะ เอ่อ talking to โห ถ้าเกิดบอกว่า my ex มันจะตรงไปไหมแบบ เอ้ย คุยกับแฟนเก่าอยู่อะ โอเคแล้วกัน ดู safe safe ดี คุยกับเพื่อนเก่าอยู่อะอะไรประมาณนี้ เฮ้ย เจ๋งดีนะ อย่างก็ตามอ่ะ มัน มันแปลกไหมถ้าเกิดที่ที่แฟนเก่านายมาที่นี่อ่ะ ฉันเองก็อะไรเนี่ย ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่แบบ ติดต่ออะไรกับ อะไรคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไงอ่ะ อ่า เอ่อยังไงดี something uh I think about sin is it is not a นะ it's not a really big deal to me นี่ไงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเลยนะ ก็คงจะหวังว่ามันจะง่ายมันดูแบบเรียบง่ายอะไรเงี้ยนะ เอออะไรเนี่ยหูยาวจัง ประสบการณ์ความสัมพันธ์ครั้งก่อน จบด้วยที่ถูกทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้ สมองฉันก็เลยคิดถึงแต่เรื่องลบๆ เวลาพูดถึงเรื่องแฟนเก่าอะไรเงี้ย อ๋อ ปลดปล่อยอารมณ์นี้ไหม I hope you let some time เอ่อ อันนี้แบบ ยังไงดี Do you think เอ่ออะไรอะ หวังว่าไหมแบบจะปลดปล่อยความรู้สึกออกมาบ้างอะไรเงี้ย ดีไหมเนี่ย ใช่ มันก็ดีกว่าถ้าเกิดจะพูดอะไรแบบนี้นะ เออ ฉันไม่รู้แต่ครั้งก่อนที่อยู่กับแฟนเก่ามันค่อนข้างแย่แบบเอ่อ rediscovering อ่ะ ค้นหาแบบเหมือนสำรวจอะไรใหม่อย่างเงี้ยไหม เออแต่นะ อันนี้เหมือนพูดถึงพูดพูดถึงเรื่องแบบยังไงแบบ เรื่องเพศอะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวนะ It eventually led to her leaving ก็เหมือนโดนนอกใจกลับไปหาแฟนเก่าอะไรอีกทีอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ไหม มันรู้สึกเหมือนถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ How did you แล้วจะทำยังไงปะ How did you react to that อะทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วจะออกยังไง เอาได้ปะ ได้ achievement เฉยเลยนะเนี่ย ตอนนั้นฉันอยู่มหาลัยแต่ฉันเองก็ยังเป็นเด็กยังอายุยังน้อยนะ อะไรนะอ๋อแฟนสาวของเราก็เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนอะไรเงี้ยนะอ๋อ ฉันเองก็พูดอะไรที่มันแย่ๆกับเขาไปอ่ะมันทำให้เขารู้สึกแย่ แล้วเราก็ไม่เคยคุยกันอีกเลย ฉันไม่ค่อยภูมิใจในตัวฉันตอนนั้นมากเลยอะ อ๋อ It must be hard to move on นี่วะประมาณนั้นนะอ่ะน่าจะยากถ้าเกิดจะ move on เลยประมาณนี้นะฉันพยายามทุกๆวันเลยอะพยายามจริงๆ ขอโทษทีที่พูดเรื่องอะไรจริงขนาดนี้นะฉันคิดว่าฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วอะอ่ะก็ได้ก็ได้ พูดถึงเรื่องครอบครัวก่อนหน้านี้แล้วทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเก่าๆ ขอพูดหน่อยได้ไหมอ่ะอะไรชี้มาอีกแล้ว ฉันมีความสุขที่ได้เห็นเด็กๆที่ทำงานอะไรเนี่ยฉันมีความสุขที่เห็นเด็กที่ทำงานกับเอ่อพ่อแม่ที่มีความรักอะไรอย่างนี้ แต่มันเองก็ทำให้ฉันนึกถึงวันเก่าๆ วันที่ฉันต้องเดินกลับบ้านคนเดียวจากโรงเรียนเพราะพ่อลืมมารับฉันมา ทุกๆวันในสมองของฉันคิดถึงแบบ เอ๊ะ ฉันไม่ดีพอเหรอที่พ่อแม่จะยังไงอะคือฉันไม่ดีพอให้พ่อแม่รักอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเอ่อ you deserve อะไรเนี่ยเอ่อ the kind of attention love and affection all the support เอ่อเอาไงดี when you're that young เฮ้ยพี่ยังไงดี uh, you deserve all the support from your parent all the time นะควรได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่เลย เอ่ออะไรนะ มันแบบมันแปลกๆจังมันใช้คำศัพท์มันเรียงคำได้ยากจังวะ <laughs> เดี๋ยวนะแปลไม่ก็ถูกเลย เอ่อ Did you ever try to เดี๋ยวนะดูหน่อย เอ่อ connect since back then นะแบบพยายามแบบจะกลับไปเหมือนเดิมอย่างนี้ไหมประมาณนั้นนะเป็นไงมาตอนที่ฉันได้เอ่อทำงานเป็นอาชีพสอนเนี่ยใช่ปะฉันเองก็โทรกลับไปที่บ้าน พ่อไม่คุยกับฉันด้วยซ้ำฉันก็ต้องคุยกับผ่านแม่แทน เหมือนแม่เขามีความ support แล้วมากกว่า พ่อฉันเหมือนที่เสียงเขาบ่นอะไรสักอย่างอ่ะ ฉันเองก็ไม่อยากจะพยายามอีกแล้วอ่ะ มันอยู่ในความมันอยู่ในหัวฉันมาตลอด ฉันก็ไม่อยากคิดมันเท่าไหร่เลย ฉันเลยแบบต้องเล่าออกมาวะรู้สึกรู้สึกทำงานยากลำบากมากเลยช่วงวันนี้อ่ะ ลองบอกมาหน่อยสิเนี่ย Of course นะเอ่อ let's talk now นะโอเค let's talk now ขอบคุณนะ อะไรเงี้ย มันช่วยมากกว่าที่นายเองก็ฟังเหมือนกัน เอ่อ tell me about อันนี้คือเขาเป็นครูใช่ไหมเอ่อ your student the school the school ไหมโรงเรียนเป็นไงบ้าง นักเรียนสองคนมีเหตุทะเลาะกัน มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนครูที่แย่เลยอะ เออ แบบห้องเรียนที่ฉันสร้างขึ้นมานี่มันเป็นความผิดของฉันหรือเปล่าเนี่ย ห้องเรียนที่ฉันแบบตั้งใจแบบสอนนักเรียนทุกคนอะไรเงี้ย บางครั้งฉันก็คิดอยู่ว่ามันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า เอ่อ you shouldn't feel it your fault นี่ไง คุณไม่ควรที่จะรู้สึกไม่เป็นความผิดของคุณอะไรแบบนี้ ส่งไปเลย ฉันรู้ ฉันเองก็เตือนตัวเองมาตลอด บางครั้งรู้สึกว่านี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นายนี่ too hot to handle ใช่ไหมอ่ะ ฉันเองเอ่อ Daddy Bear Care เรียกฉันว่าจิมมี่ก็ได้นะ เออเออเดี๋ยวนะ Sorry จิมมี่เอ่อ I think เอ่อ อยู่ก็โทษโทษทีนะจิมมี่ ฉันคิดว่าเออคุณอาจจะทักคนผิดอะไรแบบนี้นะ ใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ ฉันเองก็ปัดขวาอยู่นะ ถ้าถ้ารู้ว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เล่น Tinder มาไงเนี่ย อะไรนะ เดี๋ยว เวียดใช่ไหม Excuse me อะไรเงี้ย เอ่อ That's weird เนี่ย ฉันไม่คิดว่ามันจะแปลกหรอกนะ ก็แค่บอกว่า นายน่ารัก ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ไม่เอาไม่เอา เนี่ยล้ำเส้นแล้วล้ำเส้นแล้ว มันมีคนล้ำเส้นแล้วนะ บางทีเราจะคุยกันอีกอีกทีตอนหลังนะ ไม่เอาไม่เอา ได้ใช้เวลาพูดคุยกับคนแปลกหน้าหรือเปล่าที่บาร์ ใช่เนี่ย เอ่อ talk to people เนี่ย ฟังดูดีนะ ไม่ไม่หรอก มีใครพยายามจะมาคุยกับนายหรือเปล่าอ่ะ เอ่อ deal with creep นี่ไง เฮ้ยมันแปลกกันนั่นน่ะ แล้วจัดการยังไงอ่ะ I ignore it เนี่ย I เอ่อ ignore it ไหมเมินไหม ก็เดี๋ยวฉันก็จะเมินนะ อะไรอย่างงี้ บอกว่าคงไม่มีอะไรเกินมากกว่านั้นนะ รู้สึกเหมือนเราคุยกันมาก่อนแล้วนะ เอ่อ ฮะ เคยเคยคุยมาก่อนเหรอ I don't want เอ่อ I didn't think it was important มันไม่สำคัญเหรอ เฮ้ยเราเคยคุยกันมาก่อนเหรอ ไม่เคยนะนี่ครั้งแรกเลยนะ แต่มันมันดูสำคัญกับฉันนะจริงๆนะ ยังไงนะ แบบฉันคิดถึงแบบทำไมนายอยู่ที่บาร์บ่อยจังเลยอ่ะ คิดว่ามันดีต่อสุขภาพหรือเปล่า เอ่อ ยังไง เอ่อ น่าจะ best sometime ก็ไม่ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะ อยู่ที่บาร์มันก็ไม่ได้ดีตลอดอะไรเงี้ยนะ แล้วทำไมถึงไปอ่ะที่บาร์ ถ้าสงสัยอ่ะ ถ้าแบบ อะไรนะ ต้นนายไปดื่มอยู่กับคนที่แบบดูน่ารักอะไรเงี้ย ในขณะที่ฉันอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ เอ่อ I'm not เอ่อ thinking about cutie อะ ไม่ได้คิดถึงผู้หญิงเลยเลย ก็คือเรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้นอกใจอะไรไง มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแบบยังไงอ่ะ ฉันเองก็กลัวว่านายจะแบบเอออยู่ข้างนอก แล้วก็กลับมาตอนกลางคืน ฉันเองก็ไม่ได้อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะนะรู้ไหม เออ เออ I wish you have faith in me มีความเชื่อเลยนะ มี <laughs> ความศรัทธาอะไรเงี้ยนะ เอ่อ I wish แล้วกัน เราก็แบบเชื่อเชื่อมั่นตัวเราหน่อยอะไรเงี้ย เออ เราเราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนอยู่แล้ว ฉันมีอยู่แล้ว ความมั่นใจของฉันก็เป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ฉันทำงานต่อไปได้ บางทีความวิตกกังวลความประหม่ามันก็แย่เหมือนกัน เอ่อ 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 ยังไงดี Try not to let that mindset control you โดนนะ อย่าให้ mindset แบบนั้นครอบงำนะ แบบเรื่องความกังวลอะไรเงี้ย ฉันรู้ ฉันรู้ แต่ว่าตอนที่ฉันกังวลแบบนี้มันก็ง่ายมากกว่าที่จะส่งข้อความหานายแทนที่จะพูดกันตรงๆ รู้สึกว่าช่วงนี้นายพิมพ์ข้อความกันบ่อยนะ ก็แค่อยากจะรู้ว่าเราโอเคหรือเปล่า Maybe WeShouldTalk ไหม เอ่อ get something out in the air เนี่ย เอ่อ we need to talk เนี่ย เราต้องคุยกันหน่อย แบบต้องคุยกันจริงๆบ้าง ไม่ใช่แค่ส่งข้อความหากันอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่เราควรคุยกัน เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ เอาไงดี อ๋อ นี่คือพูดพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราใช่ไหม เอ่อ อะไรดี อยากจะรู้จังเลยว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงใช่ไหม เอ่อ เออ เอาไงดี อยากรู้จังเลยว่าความสัมพันธ์เราเป็นยังไงใช่ไหม ฉันไม่รู้อ่ะ เออ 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 เดี๋ยวนะ เอาไงดี เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ฉันยังคิดมาว่าวันนี้ก็แปลกๆหน่อยแต่ว่าดูเราก็มีความสุขอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนั้นได้ไหมแบบ เพราะเราเองก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วนะ เหมือนกันนะแต่ว่ามันแปลกๆแล้วคืนนี้อ่ะ เอ่อ don't try hard enough need to work a little harder feel off track need more time to grow need to communicate better เนี่ย we just เนี่ยเราเราต้องการการสื่อสารที่ดีกว่านี้นะ เพราะแบบวันนี้การส่งข้อความอย่างเดียวมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อย โอเค เอาได้ achievement ฉันก็คิดมาตลอดเลยตอนที่นายอยู่ที่บาร์ รู้สึกว่าดีเหมือนกันถ้าเกิดนายแบบพักผ่อนอยู่สักที่มึงบ้างอะไปเที่ยวสักที่ มีเพื่อนอะไรไหมอะ เอ่อ I can't really think of anyone คิดไม่คิดถึงคนอื่นไม่ออกเลยเงี้ยประมาณนั้นนะ ได้ไหม ฉันฉันเองก็คิดว่านายน่าจะมีคนอีกเยอะให้โทรหานะ นายก็เป็นคนที่อยู่ที่บาร์อยู่แล้ว มีเพื่อนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ เอ่ออาจจะอาจจะถูกก็ได้ เดี๋ยวจะลองหน่อย ก็คงจะดีกับนายเหมือนกัน เออประมาณนั้น ไอ้ไอ้จบแล้วเหรอ Sam still wishes you had more time for ฉันก็น่าจะมีเวลาให้เขามากหน่อย แต่ก็มีความสัมพันธ์แบบเพื่อนใหม่มากกว่านั้นกับเรา เออจิมมี่อะไรเนี่ย เอ่อ He's happy that you your away time is now hanging out with him. WeShouldTalk เฮ้ยเกมจบแล้วนะดูดูสั้นๆนะ แต่เกมมันมันมีหลาย ending นะ เห็นว่ามีตั้งเก้า ending อ่ะ โห เอาอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะว่า ending ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไปเช็คดูอีกทีนึง แต่มันก็ยังไงดีแปลกๆนิดนึงนะเนี่ย แต่ก็ยังไงผมคิดว่าก็น่าจะโอเคมั้งเราก็เรากับแฟนก็คุยกัน แต่เหมือนคุยกันเยอะไปหน่อยมั้งยังไงยังยังไม่รู้อะ <laughs> ว่าก็ก็ก็คุยกันเยอะดีนะ เราเรารักแฟนไงแบบ ถ้าแฟนอยากให้คุยเราก็คุยคุยเรื่องนู่นนี่นั่น ก็แต่ว่าก็ก็ดีมั้ง แต่เราอาจจะไม่ได้ไปสนิทกับบาร์เทนเดอร์ เอ่อกับเพื่อนไม่ใช่เพื่อนหรือแฟนเก่าเราแล้วก็คนแปลกหน้า ก็ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวจะลองไปดู ending อื่นแล้วกัน ก็ สำหรับตอนนี้ยังไงดีเดี๋ยวนะ โอเค ออกหน้าเมนูก่อน อ่านี่เก้า ending เราได้ ending ที่เจ็ดใช่ไหม Where did we end? Ending ที่เจ็ดเลยเนี่ยโห โอเค งั้นก็เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่ใน ยังไงดีอะเอาเป็นตอนต่อไปเลยไหม หรือว่า เดี๋ยวขอคิดเดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะเล่นต่อไหม ก็ตอนนี้ก็คงมีไว้แค่เท่านี้ก่อน เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้าแล้วกัน กับผมวดาโคที่ต้องขอตัวกันไปก่อนนะ สวัสดีครับผม